บ้านชายนันท์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องมือการเกษตรค่ะ วันนี้นะคะบ้านชายนันท์ของเราก็มีสินค้าดีๆ กับทางด้านของอุปกรณ์ตกแต่งห้องครัวภายใต้แบรนด์ HAFELE ที่จะมาแนะนำค่ะ แบรนด์ HAFELE นะคะถือว่าเป็นผู้นำทางด้านของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ fitting นะคะ รวมไปถึงทางด้านของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัว สุขภัณฑ์และก็อุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำค่ะ เราได้คัดสรรสินค้าคุณภาพมาไว้ให้สำหรับคุณลูกค้าที่ตรงนี้แล้วค่ะ สำหรับทางด้านของอ่างซิงค์ล้างจานภายใต้แบรนด์ HAFELE ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ค่ะคุณลูกค้า เป็นอ่างซิงค์ล้างจานรุ่น 495.39.413 นะคะ เป็นอ่างซิงค์2หลุม 1 ที่พักจาน ที่พักจานจะเป็นที่พักจานฝั่งทางด้านซ้ายค่ะ อ่างล้างจานรุ่นนี้นะคะ เป็นอ่างล้างจานแบบ ติดตั้งบนเคาน์เตอร์นะคะ คุณลูกค้าขาขนาดของอ่างอยู่ที่ 118 คูณ 48 เซนติเมตรค่ะ ขนาดระยะการติดตั้งอยู่ที่ 116 คูณ 46 เซนติเมตร รวมไปถึงทางด้านของความลึกของถาดอ่างนะคะ อยู่ที่ 17.8 เซนติเมตร แล้วก็สะดืออ่างเราให้มาถึง 3.5 นิ้วกันเลยค่ะ สำหรับอ่างที่ฝังบนเคาน์เตอร์นะคะ ทางด้านล่างของอ่างหรือว่าก้นอ่างของเราจะมีเคลือบกันชื้นให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าง HAFELE นอกจากดีไซน์จะสวยงามทันสมัยแล้วนะคะ เรายังได้รับมาตรฐานจากเยอรมนีกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีการดูแลรักษาอ่างล้างจานสแตนเลสก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะทำความสะอาดใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีฤทธิ์ปานกลางหรือว่าอ่อนค่ะ ใช้ผ้าหรือว่าฟองน้ำนะคะ ชุบทำความสะอาดตรงคราบที่เกิดจากการใช้งานต่างๆ หลีกเลี่ยงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีกรดรวมไปถึงของที่มีความแหลมคม เพื่อลดการเกิดการทำลายของผิวสแตนเลสนั่นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสินค้ากับทางด้านของร้านบ้านชายนันก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะที่ร้านบ้านชายนันค่ะร้านบ้านชายนันของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามรวมไปถึง LINE แอดบ้านชายนัน เพจ Facebook บ้านชายนัน by ชายนันก่อสร้างหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 043 771 327-8 ค่ะนอกจากนั้นนะคะบ้านชายนันของเรายังมีช่อง YouTube นะคะคุณลูกค้าค่ะให้สำหรับคุณลูกค้าได้ดูรีวิวสินค้าการแนะนำสินค้าใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ้านชายนันครบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณค่ะ